เพื่อนก็เสียบปลั๊กนะครับ ทีนี้ก็มาวัด2เส้นเดิมนะครับ เราก็จะตั้งมาในตำแหน่งเดิม เป็นไฟ AC นะครับ เพื่อนๆดูที่หน้าจอนะครับ ว่ามันจะขึ้น 12 โวลต์หรือเปล่านะครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ เป็นเพราะสาเหตุใด อ๋อขึ้น 1.5 ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็สรุปก็คือขาดนะครับเนี่ย ขาดในครับ ตัวนี้นะขาดเอง ก็ เมื่อกี้ผมลองเสียบดูนะ กดว่าหม้อแปลงนะครับ มันช็อตเรียบร้อยแล้วครับผมต้องเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่นะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่สายขาดธรรมดาครับหม้อแปลงขาดด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะเกิดการช็อตในนะครับหม้อแปลงตัวนี้จะกินไฟอยู่ประมาณ 12 โวลต์ DC นะครับ AC นะครับ 12 โวลต์ AC เนาะ ก็ไปหาหม้อแปลงมาใหม่ครับ ก็ลอง นะครับมันไหม้ไปแล้ว แสดงว่ามันช็อตแล้วเนาะมันไหม้ครับผมเดี๋ยวหามาเปลี่ยนใหม่ครับนะครับมันช็อต พอมันช็อตมันไม่สามารถส่งกระแสไฟนะครับไปเลี้ยงในภาคจ่ายไฟได้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเราหาซื้ออะไรไม่ได้นะครับ ผมก็เลยหาวิทยุเก่าที่ ตัวนี้เป็นตัวอื่นเป็นแผงวงจรเสียนะ ก็รื้อไปรื้อมาก็เจอ หม้อแปลง อยู่ไหนโอ้นี่ไง ผมดูเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้ ปรากฏว่าหม้อแปลงนี้ก็ไม่ใช่ของมันอีกครับเป็นหม้อแปลงผมซื้อมาจากร้านอะไรเนาะ ทีนี้ปัญหามันมี3เส้นอย่างนี้เนาะ เส้นนี้เราจะไม่เอานะตอนนี้ไฟ220เข้านะครับมันจะออก12โวลต์ตรงนี้นะ สีเหลืองนี้เนาะ แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้เลยนะครับโอเค จอก็แตกทำหล่นก็ป่านั้นนะครับ นี่ไฟ220นะครับมันจะเข้ามาตรงสีแดงนี้เนาะนี่สีแดงเนี่ย แล้วก็มันออก12โวลต์ตรงนี้แล้วก็ไปเลี้ยงวงจร แล้วก็เอาไฟ220ต่อเข้านี้เลยแล้วก็ออกสีเหลืองนะครับสีเขียวเราไม่ต้องเอานะ <coughs> เดี๋ยวตัดออกเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะนี่ครับ หม้อแปลงใส่สีแดงสองข้างนี้นะเข้า แผงเข้ามาจาก220เข้าหม้อแปลงแล้วก็ออก สีเหลืองนี่เนาะ ส่วนสีเหลืองสองเส้นนี้สลับขั้วได้นะครับมาใส่สีเขียวไฟ12โวลต์นะครับนี่ใส่เส้นไหนก็ได้ครับ นี่ครับเพื่อนต่อเสร็จแล้วครับ แล้วก็พันเทปไฟให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูก่อน ว่า เสียงมันจะได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรา จะใส่น็อตตรงนี้ไว้ก่อนครับป้องกัน เผื่อมันหักมันแตกเนาะ ใส่น็อตไว้ก่อนเนาะ กรอบให้ตำแหน่งเดิมนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเทส ดูว่า มันจะดังหรือเปล่านะครับว่ามันจะมีเสียง อะไรออกมาไหมนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเสียงครับ เงียบกิ๊บ เปิดสวิตช์ก่อน ดังอยู่ครับแต่ว่า
วัน ราคาเดียวพร้อมติดตั้งเพียง
โอเคครับนี่
1,450 บาทโทร
ครับ
098
ใช้ได้แล้วครับผม
6592 ตั้งสัญญาณจานดาวเทียม
โอเคน่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ
การจัดหาอะไหล่ครบและรวดเร็ว
นี่ครับ
มีอะไหล่แท้และ จากโรงงานได้มาตรฐานสยามอะไหล่1999
นี่ครับ
จำหน่ายอะไหล่รถยนต์ทุกระบบน้ำมันหล่อลื่น แบตเตอรี่ผ้าใบ
โอเคครับผมก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับนำฝากเพื่อน ถ้าไฟไม่เข้านะครับ ไม่เข้าหม้อแปลงเลยนะไฟไม่เราเปิดแล้วไฟไม่แสดงโชว์นะแบบนี้เนาะไม่มีสีแดงขึ้นนะครับ แสดงว่าหม้อแปลงอาจจะขาดหรือสาย นี้นะครับอาจจะขาดนะครับแล้วเทสสายตรงนี้ก่อนเราไปเทสหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไฟไม่ถึงหม้อแปลงเนาะหรือว่า ไฟไม่ผ่าน 12 โวลต์นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนหม้อแปลงได้นะครับก็เอามาฝากครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ ถ้ามีความรู้กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องเกษตร อีสานไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปดีๆจะนำฝากเพื่อนอีกคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ